กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
ถ้ามีถ้ามันอาจารย์เคยบอกถ้ามันมีเหตุจะต้องโดนทำร้ายหนียังไงก็หนีไม่พ้นยังไงก็โดนทำร้ายต่อให้อยู่ต่อให้อยู่ในรถต่อให้อยู่ในอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีเหตุในการโดนทำร้ายยังไงมันก็โดน แต่เราสามารถป้องกันเหตุได้ แต่แบบว่า ไม่ต้องขนาดนั้นจนเกินไปอ่ะไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากจนเกินไป สวัสดีครับ สวัสดีครับทานข้าวกันหรือยังมีข้าวเหนียวหมูนะข้าวเหนียวหมูตับข้าวเหนียวไก่ตับ กินได้เลย เอาข้าวเหนียวมานั่งกินอะไรแถวนี้ได้เลยจ้ะ มันไม่กัดลุงมันไม่กัดลุงมันชื่อหมีเหมือนกันลุงมันชื่อหมีเหมือนลุงนี่แหละ เรียกมาน้องหมีได้เลยลูก ห้องน้ำอะไร เอาอะไรแม่
เอาผ้าใบลง ร้อน
อ๋อ สวัสดีครับทุกคน อันนี้แม่ครัว
มันต้องเผ็ดไม่เผ็ดมันค้าว ใช่มันเผ็ดเกิน มันมันต้องเผ็ดแบบนี้ยิ้มยิ้มยิ้มไม่ต้องเยอะยิ้มโปะ
อันนี้แม่ครัวนี่
ไม่เผ็ด ยิ้มโปะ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 
อันนี้แม่ครัวที่เป็นคนทำ
ค่ะ
อาหารให้อาจารย์ตอนเช้านี่
อย่าไปเชื่อนะแม่ครัวไม่สวย
กลุ่มแม่ครัว
ให้ดูก่อน มีพี่เลี้ยงมาเหรอ
กำลังมาครับกำลังมา
หมูกระโดดดูดิไปหมดเลยกินไปเลย
โอ้โหตุ้มมาไม้ของโปรดอาจารย์
เดี๋ยวเราใส่ข้าวคั่ว
มีลาบด้วย
มีลาบเสือด้ามีรสสึ่งรส
ย่อยแกออกมีนี่ด้วยขิงแก่ด้วย
แม่จิ้มกับน้ำมันปูมันปูมันปูต้องทำอร่อยมาก
นี่มันปู
มันปูนี่ไงที่ของอาจารย์อันนี้
นี่แกงส้ม
โอ้ยโอ้ยเตานี้ไม่ใช้แล้วเหรอ
อะไร
ใช้ไหม
ใช้ต้องต้องไปผัด
นี่นะคนคนทำกับข้าวให้อาจารย์เอ่อ อ่าอ้นอัมพวา
บ้านอ้นอัมพวาริมน้ำอัมพวาค่ะ
บ้านอ้นริมน้ำอัมพวาแต่อาหารเขาอร่อยจริง
เตานี้
อาหาร
มาเอาเลยเอาเลย
ไหม
อาหารเขาอร่อยจริง
อาจารย์อยู่นี่
อาหารเขาอร่อยจริง
นี่มา
เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เกิดใจกับกู
ทุกคน อุทานนี้หมดตั้งแต่เวลาเวลาเวลาไม่สวยๆอุทานนี้หมดทุกคนจริงหมูร่นเวลาดีๆอาจารย์ไม่เห็นหรอกนะแต่เวลาไม่ดีอ่ะเห็นจ้ะ เวลากินข้าว
สสวัสดีครับ สวัสดีพี่ศรีสวัสดีครับทุกคน แม่ครัวสวยอ๋อ อ้นมันมีหลายอ้นอะนะ พี่ศรีมีข้าวเหนียวหมู ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวตับนะไปกินได้
ขอบคุณค่ะ
กินเลย
อาจารย์
ได้จ้ะเดี๋ยวรอก่อนนะ ตอนนี้อาจารย์ ตอนนี้อาจารย์ยังอยู่ในบ้านอยู่นะ ที่หนองจอกอากาศเย็นอยู่ไหมเย็นจ้ะ อ๋อเดี๋ยวเปิดอะ ตอนตอนนี้ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ขายมั้งของรอแป๊บหนึ่งจ้ะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งยังไม่ได้ขายจ้ะ คนมาเยอะไหมวันอาทิตย์น่าจะเยอะจ้ะวันนี้ นอกเนื่องจากเป็นวันหยุดนะจ๊ะ แปดโมงครึ่งแล้วนะจ๊ะ แปดโมงครึ่งแล้วนะอาจารย์เผื่ออาจารย์จะลงแล้วนะ ตอนนี้อาหารยังไม่เสร็จนะ
อาจารย์กินแล้ว
ต้น
อ๋ออาจารย์กินโอเค อาจารย์กินโอเคไม่น่าล่ะบอกบอกเออเนี่ย
แปดโมงจะสี่สิบแล้วนะ
เสร็จแล้วจ้ะเหลือพันผักอย่างเดียวจบแล้วจ้ะ
โอเคโอเคโอเค
อะไรนะ มันปู
โอ้ยนี่ไงคุณการ
นี่ไงปูมันปู
ครับ ไม่แน่ใจ น่าจะประมาณเก้าโมงอ่ะเออ
เพราะเรื่องผัดผักจานอะไร
เนี่ยพี่ว่าผมผมผมว่าใกล้จะลงแล้วแหละใกล้จะใกล้จะออกมาแล้วแหละ เตรียมเตรียมตั้งได้เลยจ้ะ
หนูนาค่ะ หนูนา
บอกว่าอาจารย์กินหมด
อันนั้นเหรอเบอร์ เบอร์หนึ่งจ้ะ กดเบอร์หนึ่งแล้วก็เข้าได้เลย เปลี่ยนรองเท้าเข้าด้วยกดกดเบอร์หนึ่งโอเคจ้ะ เข้าได้เลย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เริ่มมีคนมานะที่จอดรถเต็มนะ ที่จอดรถเยอะแยะไม่ใช่ที่จอดรถเต็มเป็นไงแม่อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
หมีบอกเย่
ข้าวเหนียวเขาก็อร่อยไม่แข็ง
อร่อยใช่ไหมแม่
ไม่นิ่ม
เดี๋ยวก็นิ่มดี
นี่ขนาดผมเมื่อผมซื้อมาตอนเช้านะแล้วผมก็ไปตอนเย็นเนี่ยหิวผมก็กลับไปกินนะก็ยังนิ่มอยู่เลย
ข้าวเหนียวเขากำลังดีค่ะ
สามสิบบาทจ้ะ
นู่นไปนู่นเลยสามสิบบาทสามสิบบาทแล้วคนได้ไปฉีกอ่ะเดี๋ยว
อาจารย์จะไม่กินหอยหลอดจะบอกแล้วแกกินไม่เป็นเดี๋ยวอ้นจะผัดเอาไว้ให้พ่อกับแม่ จานหนึ่งพ่อเขาบอกแล้วอากิน
พ่อบอกแล้วตลอด
พ่อบอกแล้วว่าพ่อกินทุกอย่างพ่อกิน
อากาศหนาวไหมหนาวจ้ะ
พ่อไม่เกี่ยงสักอย่างพ่อซื้อหอยมา หอยสดมากเลยนะเนี่ยหอยหลอดแต่เขาแกะมาแล้วนี่ไง
อ๋อหอยหลอด
ซื้อมาให้พี่โงนต้องผัดชาใช่เขาจะมาผัดชาให้แกนี่แหละ
หอยหลอดหอยหลอด
นี่แหละอีหอยหลอดแล้วหอยไม้ไผ่เหมือนกันไหมนั่นแหละมันเป็นเหมือนแล้วแต่เขาแกะไง
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังซื้อ
หอยไม้ไผ่มันจะใหญ่ๆไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เออแต่มันคล้ายๆกันนะ
ใช่
เขาบอกให้ถูกเออแล้วมีปลวก
หอยไม้ไผ่มันตัวตัวใหญ่ๆแบนๆ
อะไรนะ
ทำไมต้องทำเองเหรอไม่ที่ตรงนี้
อะไรนะ
แบกมาจากนาทำให้เราเรียบร้อยเลย ปลวกกินได้นะปลวกก็แมงเม่านะ
จะทำเสร็จตรงย่าง
เดี๋ยวดู
ย่าง
มันลึก
แล้วก็มาแกง เมื่อก่อนเรากิน
ยิ่งลึกยิ่งไหลไหลลงสู่ทางเสื่อม
ที่ทำยังไงให้ได้ไปใกล้ชิดอาจารย์ครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะก็ มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นสร้างเหตุร่วมกันมาหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะเมื่อก่อนผมก็ปั่นอาจารย์นะ ผมก็เกรียนผมก็ป่วนอาจารย์อะ จะไปรู้ได้ไงทุกอย่างมันมันทุกทุกอย่างมันเดินสู่ความแปรปรวนหมดมันมันอนิจจังมันไม่เที่ยงไง มันเป็นไปได้หมดเหรอจ๊ะ อาจารย์ถึงบอกอย่าไปคาดหวังอะคาดหวังอะผิดหวังเสมอ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดที่อาจารย์อะสอนสอนทุกสอนว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมวันหนึ่งอาจารย์ขายของได้วันนี้อาจจะขายของไม่ได้ก็ได้วันนี้ขายของไม่ได้วันพรุ่งนี้อาจจะขายของดีเหมือนเดิมก็ได้ใครจะไปรู้ทุกอย่างมันเดินสู่ความแปรปรวน อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ที่ผมมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ที่ผมมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย มันเป็นเพราะเหตุที่ผมมาสร้างมากับอาจารย์ ถ้าผม ถ้าผมโดนถ้าผมโดนบล็อกในวันนั้นนะ ถ้าผมโดนบล็อกในวันนั้นจะไม่มีแอดมินหมีในวันนี้ วันที่ผมเริ่มป่วนเข้าไปป่วนอาจารย์ ในไลฟ์สด สมัยก่อนอ่ะคนอื่นจะรู้ว่าผมอะโคตรป่วนอ่ะโคตรจัดอ่ะ ผมเนี่ยโคตรสุด เรื่องการปั่นเรื่องการป่วนอาจารย์นะผมว่าโคตรสุดพวกเนี้ยเด็กๆไปเลยอ่ะ ไอ้พวกที่ชอบเข้ามาปั่นอาจารย์เข้ามาป่วนอาจารย์อ่ะ เด็กๆออนดอยไปเลยอ่ะ อืม สวัสดีครับ อ่าเรามาช่วยขายเรามาช่วยอาจารย์ขายของสักแป๊บนึงก่อนดีกว่า เพิ่มรายได้ให้อาจารย์ อืมผมขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะทุกคน คุณเชียงผมก็ขายนะ ปฏิทินมีไหมปีหกเก้า อาจารย์กำลังทำอยู่จ้ะ ทุกคน สวัสดีครับช่วยหนุนสินค้าหน่อยนะ ทุกอย่างมีหมดเลย ทุกอย่างมีหมดเลยในเนี้ย กุนเชียงก็มีอะไรก็มี แหนมครัวคุณพิงค์ อันเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดคนซื้อไปมีแต่คนซื้อซ้ำ <coughs> คนซื้อไป มีแต่คนซื้อซ้ำนะ ไส้กรอกน่าทานถูกต้อง นี่ สายเนื้อต้องมา สายสายเนื้อต้องมาหนอกหนอกแดดเดียวฮาลาล หนอกแดดเดียวฮาลาล โคตรสุดอ่ะ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย แต่ที่โคตรอร่อยอันนี้จ้ะ หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทาน หวาน รสหวานกลมกล่อม เค็มนัวสวัสดีครับ คุณนีนุช เอาซื้อของในตะกร้านะทุกคน ทำยังไงถึงเข้ามาได้มาอยู่กับอาจารย์ ก็ทำตัวดีๆ ก็ได้เข้ามาอยู่กับอาจารย์แล้ว สวัสดีครับทุกคน ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้หน่อย วันนี้จะนำของไปบริจาคนะ วันนี้จะนำของไปบริจาค วันนี้จะนำของไปบริจาคที่มูลนิธิคุณกันจอมพลัง ธีรชัยคลังสินค้า อันนี้เนื้อโคขุนแดดเดียวนำเข้า นุ่มมาก มันแทรก มันน้อย สดๆ ไส้กรอกอีสานรสโคตรถูกอ่ะ ไส้กรอกอีสานโคตรถูก จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เหลือ เก้าสิบเอ็ดบาท ห้าสิบสตางค์ ถูกมาก โคตรอร่อยอ่ะ ไส้กรอกอีสานนะเปรี้ยวๆนะโห สุดๆ โจ๊กกับข้าวเหนียว โจ๊กกับ โจ๊กกับ น้ำพริก น้ำพริกตาแดง โห สุดยอด อาจารย์หายป่วยแล้วจ้า ถูกมากอ่ะ กุนเชียงนี่โคตรดี โคตรดีอ่ะ กุนเชียงอะ ผมขายได้ไม่นานนะ ผมต้องดูแลอาจารย์นะทุกคน ทุกคนช่วยผมซื้อสินค้าในตะกร้าด้วย ผมขายได้ไม่นานนะ เพราะผมต้องดูแลอาจารย์นะ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เรื่องใหญ่นะ ดูแลอาจารย์สำคัญกว่านะ กว่าการขายของนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีมขาย พี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเฟชชี่
ยังครับยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้ำพุน้ำแตกเลยอ่ะ
อาจารย์ใกล้จะลงมาแล้วนะ
ใครก็ได้มือว่างหั่นแตงกวาให้หน่อย
โอ้ย นี่คนตรงนี้ไม่ให้ว่างลง
นี่
ขอบคุณมากครับผม นี่ครับมีขนมจีนด้วยถ่ายได้ปะ
ได้ได้เลย
ได้ได้ถ่ายได้ใช่ไหมนี่
ได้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 
อันนี้อันนี้ต้องอันนี้อันอันนี้ บี สอง ดู พี่เล็กทำมา นี่พี่เล็กเอามาเลี้ยง กะทิ อันนี้ป่าโอ้ my god
เดี๋ยวหนูเธอน่าจะเอามาวางใกล้ๆกัน
ดู ไม่น่าแม่บอกว่ากับข้าวอาจารย์เยอะแล้ว อันนี้โยมอุปถาก
มีคนทำอยู่นี่ปะเนี่ย
นี่อันนี้อันนี้คนทำอยู่นี่
คนทำอยู่นี่คนทำอยู่นี่
ถ้าถ้าเค็มไปเดี๋ยวให้อาจารย์ด่า ถ้าเค็มไปเดี๋ยวจะให้อาจารย์ด่า
จริงไหมไม่เค็ม
คน คนนี้อันนี้ชิมแล้วใช่ไหมครับ อ๋อแม่จะตัดเป็นถ้วยเล็กๆไปให้อาจารย์ใช่ไหมครับให้อาจารย์เลือกเอาใช่ไหม
นี่ใช่ไหมโอ้ยหอยใหม่เลยเนี่ย
ได้ครับ อ๋อได้ครับ เออเหมือนว่าผมจะต้องลงแล้วนะต้องช่วยอาจารย์จัดอาหารละอาจารย์ใกล้จะลงแล้วแค่นี้ ไว้คุยกันใหม่จ้ะ